สวัสดีค่ะทุกท่านมาแล้วจ้ะโอ้โห มาถึงป่า นี่ดู มาถึงแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะอุ้ยอะไรอ่ะ นึกว่าเห็ดตกใจหมดเลย <laughs> มามามาวันนี้เจ้มีเวลาจำกัดนะคะมาเก็บเห็ดแค่ชั่วโมงเดียวนะคะเพราะว่าต้องรีบไปธุระนะคะก็เลยแวะเข้ามาป่าเห็ดก่อนไปธุระนะคะก็เลยมาเดินรอเขานะคะจะมาเจอเพื่อนเนาะก็เลยแวะมาเข้าป่าก่อนเนาะเดี๋ยวไม่รอช้าแล้วค่ะเสียเวลานะเดี๋ยวเข้าป่ากันเลยค่ะดอกแรกของเราจ้า อุ้ยโอ้โห ดอกแรกของเราไม่ต้องตัดขาเลยค่ะเมื่อกี้กลิ้งตะลุกปุ๊กปุ๊กเลยจ้ะทุกท่าน นี่เนาะปัดแค่แบบฝุ่นออกเฉยๆเฮ้ยคือขาเขายาวอ่ะก็เลย <laughs> เด็ดออกไม่ได้เลยจ้ะเอาต้นไปค่ะ นี่อืมโอ้โหสวยค่ะ โอ้โหขาวมาก อืมนี่ <laughs> สวยจะสวย ดู อืม อืม โอ้ โว้ งามบ่บาดนี้ โอ้ยได้จากดอกสะนอนี่ เอ้ย เอ้ย โอ้ยมาไม่ทันพี่น้องจ๋า โอ้ยอันนี้ได้บ่นอ โอ้ย ดู โอ้โหสวยจ้ะ อุ้ย ดู ว้าดอกไหม พี่ งัด เบิ่งขาไหม เอา อันนี้โอ้โหดอกสวยมากแต่ว่าโอ้โหนิ่มมากเลยค่ะ จับแค่นี้ก็รู้แล้วว่านิ่มแก่แล้วค่ะแต่ดูดอกงามมาก ได้อยู่จ้ะ เช็คก่อนค่ะเช็คหัวโอ้ยคาดว่าน่าจะได้หัวนี้ เนอะได้จริงๆทำไมถึงรู้ไหมคะเพราะว่า ตรงดอกตรงเนี้ย มันแข็งอยู่ค่ะก็แสดงว่าเขายังอ่อนอยู่นะคะทุกท่าน โอ้ยแฝดติดแฝดมาพี่น้องงามขนาดจ้า อือหือ อือหือ มาจากคนงามนี่เด้อนี่ เอา ดู เอาดอกนี้นะคะ อืม อ๋อสวยอะ ขาแข็งจัง อุ้ยเป็นแฝดด้วยเดี๋ยวขออนุญาตตัด อันนี้เอาแต่ขาไปเนาะ อืม นี่จะปลูกปลูกเอาไว้ อุ้ย ดู โอ้ยเนาะ สงสัยต้องตัดแบบนี้ค่ะ เนี่ยเพราะว่า ไอ้ตัวนี้เขากัดก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ อุ้ยแต่ดอกสวยดอกงามค่ะ เดินตามน้องสาวมา ดูเขาไม่เห็น <coughs> เขาไม่เห็นแต่ว่าเจ๊เห็นเนาะ <laughs> เสร็จเราอืมเห็ดดำ ดู เห็ดดำขึ้นมาเร็วมากค่ะดูนะคะ โอ้ดู ขึ้นเร็วมากค่ะแต่ยังเล็กอยู่นะคะ ดู โอ้ยเนาะ เน่าเบิด เน่าหมดเลยทุกท่านดู เน่าหมดเลย โอ้ยได้เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่พี่น้องอยู่ข้างใน อืมอืม นี่ ได้เห็ดหนังไก่ด้วยจ้า นี่ดูมีเข็มๆด้วยแต่เจ๊ยังไม่ทำความสะอาดนะคะเพราะว่า เออ วันนี้มีธุระ เก็บเก็บไปก่อนค่ะ เก็บเก็บใส่ตะกร้าไปก่อนดูนะ โอ้ยแก่หมดเลย นี่กินได้ค่ะเห็ดนี้ ดูนะคะออกตามทาง ส่องดูข้างบน ไม่มีค่ะ เดินต่อจ้า โอ้โห สวยมาก นี่ค่ะเป็น เห็ด ปิดคลิปนะคะทุกท่านจ๋า สำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่ทันธุระค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะโอ้สวยมากค่ะ